สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับอาชีอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เลยนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเห็นหัวข้อคลิปกันไปแล้วนะคะว่าวันนี้เนี่ยชีจะไม่ได้มารีวิวแต่งหน้าหรือทำผมนะคะ แต่ว่าจะมารีวิวสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะคะก็คือแป้งศรีจันทร์นั่นเองค่ะ ก็มาพูดถึงแบรนด์นี้กันคร่าวๆเลยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงคุ้นหูกันอยู่แน่นอนนะคะ ศรีจันทร์หรือว่าที่หลายๆคนรู้จักกันในนามผงหอมศรีจันทร์นะคะ ที่อยู่คู่กับสาวไทยมายาวนานกว่า 70 ปีนะ ถือว่านานมากถ้าเกิดว่าเทียบตามอายุเนี่ยน่าจะเป็นคุณยายอาชีก็ได้ สวัสดีค่ะ เอ้ยไม่ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ทำให้แบบมันมีอะไรที่มันมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นโออากาศทุกวันนี้ร้อนก็คือร้อนยิ่งขึ้นไปทุกๆ ปีเลยนะคะ ทางแบรนด์เนี่ยเลยได้มีการ rebrand นะคะ ก็คือมีการเปลี่ยนแพ็กเกจนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มสินค้าออกมาใหม่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะสินค้าที่ชีจะมารีวิวนะคะ ก็คือสินค้าที่ออกใหม่แต่มาแรงเลยจริง ๆนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็นศรีจันทร์ Translucent Powder นะคะ หรือว่าแป้งฝุ่นควบคุมความมันค่ะ ที่แบบมันเหมาะมากสำหรับสาวไทยนะด้วยความที่เป็นแบรนด์ไทยอยู่แล้ว เขาต้องทำอะไรที่แบบแล้วเขารู้ใจว่าสาวไทยของเราเนี่ยเป็นยังไงก็คือการออกไปเจอแดดเปรี้ยงอย่างนี้หน้ามันเยิ้มทำยังไงให้หน้ามันโอ้โหติดทนระหว่างวันนะคะ ก็อ่ะมาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะ ที่จะมาดูแพคเกจจิ้งกันก่อนเลยค่ะ
แพ็กเกจคือสวยกรี๊ดมากค่ะ เหมือนเป็น first impression ที่ดีมากๆเลยนะคะ แพ็กเกจเนี่ยดูดีเกินคาดจริงๆกับราคาที่แสนจะย่อมเยานะคะ เปิดออกมานะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็หมุนออกเลย จากนั้นนะคะก็จะเป็นพัฟเลยนะคะ ซึ่งพัฟตัวนี้เนี่ยเป็นผ้าเนื้อดีนะคะ ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเชียวนะ นุ่มแล้วก็นิ่มมากๆเลยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันถนัดมือไม่รู้สึกว่ามันเล็กเกินไปนะคะ ต่อมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นในส่วนของฝาหมุนค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยออกแบบมาเป็นแบบฝาล็อกพิเศษนะคะ หลายคนไม่ต้องสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมทาแป้งไม่ออกนะ เพราะว่าเป็นฝาหมุนนั่นเองค่ะ เพื่อให้สาวๆเนี่ยได้พกพาสะดวกแล้วก็ไม่หกเลอะเทอะในกระเป๋านะคะ นี่นะคะ ชีก็โยนออกมาแล้ว แล้วก็แกะออกมาดูนะคะ ไม่หกจริงๆด้วยค่ะ ถือว่าผ่านนะคะ
ก็มาโชว์หน้าสดกันอีกแล้วนะคะ รู้สึกอายจังเลยเบาๆ <laughs> โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาบอกเลยว่าจริงๆไอตัวศรีจันทร์ Translucent Powder ตัวนี้เนี่ยชีใช้มาต่อเนื่องประมาณ 1-2 เดือนแล้ว เพราะว่าชีเป็นคนที่เวลาอินอะไรมากๆ ก็จะคือใช้ตลอดใช้ทุกๆวันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะไม่เห็นภาพแน่นอน วันนี้ชีจะมาทดสอบเลยดีกว่าสำหรับหน้าซีกซ้ายเนี่ยชีจะทดสอบโดยการใช้รองพื้นที่ควบคุมความมันนะคะ ส่วนด้านขวาเนี่ยอาชีจะลงแค่บำรุงที่มีเป็น primer ที่มีผสมผสมของกันแดดนะคะ แล้วก็ทาทับด้วยศรีจันทร์ Translucent Powder ตัวนี้เลย แล้วมาดูกันค่ะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงแอบรู้
ก็ที่จะเริ่มทาบำรุงนะคะ เป็น primer ที่ผสมรองพื้นทั้งหน้าเลยนะคะ จากนั้นก็เกลี่ยให้ทั่วค่ะ แล้วก็ซีกซ้ายนะคะชีเริ่มทำการลงรองพื้นไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นสีที่ค่อนข้างเข้ากับสีผิวชี แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยเลย จากนั้นลงแป้งฝุ่นเลยค่ะ Srichand Translucent Powder นะคะ เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงเนื้อแป้งเบาละเอียด ทาแล้วไม่รู้สึกหนักหน้านะคะ ชีจะใช้วิธีการกดไม่ใช้การถูนะคะ เพื่อให้แป้งติดลงไปบนผิวของเราค่ะ ทาทั่วๆนะคะ เน้นไปในช่วงที่เรามีปัญหาอย่างเรื่องความมันก็ได้ หากใครมันช่วง T-zone นะคะก็ซ้ำไปในช่วงบริเวณที่เราต้องการเลยนะคะ แป้งฝุ่นศรีจันทร์เนี่ยใช้ได้กับทุกสีผิวนะคะสำหรับชีเนี่ยเป็นคนผิว2สีทำให้ทาแล้วดู bright ขึ้นนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นจากด้านที่ทาแล้วแล้วก็ไม่ได้ทาอย่างชัดเจนเลยนะคะว่ามันออกมาค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆเลยค่ะ
นะคะชีก็ทาทับด้วยแป้งศรีจันทร์ Translucent Powder แล้วทั้งสองด้านเลยนะคะว่าชีรู้สึกว่าประสิทธิภาพที่มันได้ออกมามันค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆเลยและสิ่งที่ชัดเจนมากที่สุดสำหรับตัวชีนะชีมองว่ามันดู bright ขึ้นจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยหน้าชีดูสว่างกว่าคอแล้วนะคะก็คือถ้าเกิดทาเนี่ยแนะนำให้ทามาจนถึงคอเลยนะคะเท่านี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมากๆแล้วก็ติดทนนานระหว่างวันด้วยนะจริงๆแล้วเขาบอกว่าสำหรับ แป้งศรีจันทร์ Translucent Powder ตัวนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับคนหน้าแห้งแต่ว่าชีรู้สึกว่าชีเป็นคนที่หน้าแห้งแบบเป็นขุยชนิดที่เป็นขุยเลยนะใช้แล้วรู้สึกว่ามันโอเคมากแล้วก็คือใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ทำให้หน้า drop ระหว่างวันมันทำให้หน้าดูสว่างใสอย่างเงี้ยรู้สึกดีมากนะคะที่เหลือเนี่ยก็คือเหลือที่เราจะแต่งแต้มสีสันนะคะบริเวณใบหน้าเราเลยนะขออนุญาตไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะ ซึ่งชีเชื่อเลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยคงตั้งคำถามอยู่ในใจกันอย่างมากมายเลยนะคะว่าเฮ้ยแล้วตัวนี้เนี่ยมันหาซื้อได้ที่ไหนนะคะต้องบอกเลยว่าส่วนตัวชีแล้วเนี่ยชีซื้อมาจาก 7-Eleven ข้างบ้านชีนี่เองค่ะแล้วก็อยู่ในราคาที่แบบหยิบมาแล้วแบบตกใจว่าเฮ้ยเราดูผิดหรือเปล่านะขยี้ตาไป2ทีแต่ก็เฮ้ยฉันดูไม่ผิดแน่ใจละราคาอยู่ที่139 บาทหลายคนคงเดาผิดกันอย่างแน่นอนนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นแป้งที่โอ้โห must have item ของชีนะตอนนี้เลยนะคะถือว่าเป็นแป้งที่คุณภาพเกินราคาจริงๆแล้วก็ชีใช้มาค่อนข้างนานแล้วนะสักพักนึงเลยก็ยังไม่หมดสักทีเพราะว่าแป้งฝุ่นนะมันใช้ได้ค่อนข้างนานถึงแม้ว่าเราจะใช้มันทุกวันก็ตามนะซึ่งตัวนี้เนี่ยบรรจุ 4.5 กรัมนะคะแล้วก็ชีเป็นคนที่แบบชอบเดินทางไปข้างนอกถ้าเกิดพกตัวนี้เนี่ยระหว่างวันก็คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะหกหรือว่าไม่ต้องกลัวว่าแบบมันจะกินเนื้อที่ของกระเป๋าเรานะคะก็สำหรับวันนี้เนี่ยชีขอลาไปก่อนดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย